นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่แสนอร่อยนะครับ ป้าเอา เอาบะหมี่น้ำพิเศษชามหนึ่งนะครับ กินนี่แหละ อืม นี่นะครับ บะหมี่ที่แสนอร่อยราคา แบบบ้านๆนะครับสามสิบสามสิบห้าบาทนะครับ มีป้าคนสวยเขาขายนะครับ ผมสั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ แล้วก๋วยเตี๋ยวผมก็มาแล้วนะครับนี่ครับป้าเอามาให้แล้วนะครับ นะครับ บะหมี่น้ำพิเศษที่ผมสั่งก็มาแล้วครับน่าทานทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นลูกชิ้นหมูนะครับ ลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็น่าทานทีเดียวนะครับ คุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมแล้วผมก็สั่งบะหมี่คุณป้ามาลองทานแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ภาพอาจจะดำๆนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองขยับหามุมก่อนนะครับ ครับ บะหมี่ที่ว่านี่ก็คือ ร้านของป้าเขาอยู่ตั้งอยู่ริมถนนนะครับ เป็นเอ่อเป็นตึกแถวนะครับ ชื่อร้านแสงเจริญนะครับ ตั้งอยู่บน ถนนจันทร์สิบสี่ทับหนึ่งนะครับ คุณผู้ชม บะหมี่ของป้าเขานี่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นบะหมี่เส้นเล็ก ๆ นะครับ คุณผู้ชมคงจะเห็นนะครับว่า เส้นเล็ก ๆ แบบนี้ครับ ที่เหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยนะครับ ร้านป้าเขา สถานที่นะครับ คืออยู่ถนนจันทร์นะครับ ประมาณถนนจันทร์น่าจะเป็นถนนจันทร์สะพานแถว เขาเรียกสะพานอะไรผมไม่แน่ใจ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกับตลาดลุ่งจะไอตลาดที่ตลาดอะไรนะตรงนี้
ตรงนี้ไม่มีตลาดตรงคาดดับเพลิงเลยค่ะ
ไม่ใช่เมื่อก่อนนะมันจะมีตลาดหนึ่งอ่ะ
อ๋อตลาด เอ๊ะตลาดนะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ศูนย์การค้าวรรัตน์
เออ ใช่ใช่ครับ ผมจำได้แล้วอยู่ศูนย์การค้าวรรัตน์นะครับ อยู่ใกล้ๆศูนย์การค้าวรรัตน์ก็คือ ถนนจันทร์ซอยสิบสี่ทับหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมจะมาลองทานบะหมี่ของคุณป้าเขาดูนะครับ แต่อร่อยจริงนะครับ ลูกชิ้นก็อร่อยเดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับในลูกชิ้นครับ อืม
ร้านเล็กๆ
อร่อยมากครับ แล้วก็ น้ำซุปครับ อืมอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมต้องการมาชิมก็อย่าลืมนะครับ ถนนจันทร์สิบสี่ทับหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทานก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ